ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง500ซับแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆอย่างผมด้วยนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they in your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. Make it, make it, make it. he's shifting through the gears here but you never gonna make it things are starting to look very comfortable that, we're looking at a very different game now the command has been established don't tell me you're going Go. Oh. i'm shooting the เอาละครับสวัสดีเหล่าผู้เล่น eFootball 2 0 2ัทุกท่านด้วยนะครับและคลิปนี้ก็จะพบกับแฟนเดรโกบานเบเดนะครับก็เป็นเพยเยอร์ระวีที่เอากลับมาสุ่มใหม่นะครับใครตามคลิปของผมมานะครับก็จะรู้ว่าผมไม่มีดวงกับบานเบเดเลยครับไม่ว่าจะมาแพทไหนนะก็เดี๋ยวไปดูสไตล์ของบานเบเดการนี้นะครับ การ์ดนี้ก็จะเป็นโปรติฟิกวิงเกอร์นะครับเป็นการ์ดใบแรกใบเดียวของบันเบเดเลยนะที่เป็นตัวที่เล่นปีกนะครับส่วนใหญ่บันเบเดจะเล่นเป็นบล็อกทูบล็อกจะแม้เป็นกองกลางเนาะเดี๋ยวมาดูที่การใช้เท้านะครับก็บันเบเดจะเป็นคนที่ถนัดเท้าวขวานะครับซ้ายก็ใช้ได้ดีเหมือนกันส่วนการใช้เท้าซ้ายเนี่ยก็จะจะเป็นนานๆครั้งนะครับส่วนฟอร์มจะเป็นอันเดอร์เวลลิ่งไม่เปลี่ยนแปลงนะส่วนอัตราการป้องกันการบาดเจ็บเ,เนี่ยก็จะเป็นมีเดียมครับเดี๋ยวมาดูที่สกิลกันนะครับก็จะมีปั่นโค้ง,ปปงครับ ยิงไกลมีจบสกอร์แบบท่าแปลกๆนะครับมีวันทัสพาร์ตมีทุ่มไกลแล้วก็อินเตอร์เซชันเพิ่มการสกัดนะครับแล้วก็ไฟติงสปิริตครับจริงๆแล้วแบรนเบเด้่างเนี่ยเขาเป็นล่างปีกจาเป็นนะครับก็เลยสกิลเนี่ยจะดูแบบไม่มีการเล่นท่าสักหน่อยนะเดี๋ยวมาดูค่าพลังของบเบเดตอนเราเอาเข้าทีมแล้วนะครับการหาช่อง78ครับการควบคุมบอล86เลี้ยงบอล85ครอบครองบอล83นะครับส่งสั้น86ส่งยาว85นะครับ จบสกอร์76โมงบอล66ครับแล้วก็การเล่นลูกตั้งเตะเนี่ย73ปั่นโค้ง76นะครับสปีด85สปีดต,ต้น89คิกพาวเวอร์88นะครับจ้ำ72ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับก็จะเป็น81ครับบาลานซ์ส78สเตมินา90นะครับนี่คือจุดเด่นของบันเบเด้เลยนะ,ะบันเบเด้เขาจะเป็นนักเตะ8ปอดนะครับในชีวิตจ,จริงเนี่ยส่วนพลังเกมรับเนี่ยก็ดีครับ การรับรู้เกมรับนะครับการยืนตำแหน่งเกมรับเนี่ย77ครับการใช้เท้าสกัด86แล้วก็การเข้าประท้า79ดุดัน85นะครับแต่บอนเบเด้ล่างเนี่ยเขายืนปีกนะครับอ่าสไตล์ของเกมรับเลยไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะครับก่อนเริ่มคลิปไฮไลท์เนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือค่าตัวของบอนเบเด้ครับอ่าที่มันจะเป็นแนพทบอลพฤหัสนะเออที่มันรวมแบบอ่าพวกเฮียออร์ดวีตัวเก่าๆอะเออมานะครับเนี่ยผมเหลือ2ใบสุดท้ายอะ่ะผมไม่มีดวงยันใน แพคเนี่ยดีนะมันมีการันตีเออถ้าคุณอยากได้อะไรคุณก็กดทข้ครบใช่ไหมผมเหลือ2ใบสุดท้ายหมดไปพันแปทองอับระโถ้ว่ <laughs> ถ้ามันมีแพ็คนักเตะต,ตำนานมาไอพันห้ามัน,ม,นมันยังดูคุ้มกว่าวะ่ะ <laughs> แต่เวลานี่ผมเชียร์ราช,านชันยุทธขาวครับบันเบเดก็ได้บันเบเดมาก็ถือว่าคุ้มแล้วอ่าดีต่อใจก <laughs> ่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอพูดว่าถ้าใครไม่ใช่แฟนขับราช,านชันยุทธขาวนะอาจจะไม่อยากได้บันเบเด้การ์ดใบนี้นะครับ อ่าบาเ์เดี ia, การ์ไปเนี่ยเขาจะเป็นปีกจําเป็นใช่ไหมเขาไม่มีสกิลเล่นท่านะครับเวลาจะเล่นก็ยิงอย่างเงี้ยแหละครับคือปีกแท้ๆเขายังอาจจะมีแบบมาร์คเซเทนอ่าบางคนมีดับเบิลทัสบางคนมีซับคอนโธไล่ไหมแต่ว่าบาเ์เดีเขาไม่มีสกิลเล่นท่าเลยนะครับเวลาเราบังคับบาเ์เดีไปเราก็ต้องยิงตรงๆส่งแบบ ตรงๆนะครับเออคือถ้าเราจะหักมายิงเนี่ยมันอาจจะยากไปสักหน่อยนะเพราะว่าเราไม่มีสกิลเล่นท่างเงี้ยแต่ถึงจะไม่มีสกิลเล่นท่านะครับผมก็รู้สึกได้ว่าอาจสภาพร่างกายของมันไม่ได้เขาสูงแบบปีมยังไงมียังไงเออจะมาเข้าชาร์จมึงล้มเองเลยอ่าสภาพร่างกายของเขาอ่ะมันสูงนะครับแบบ ความแข็งแกร่งล้มยากอะไรอย่างเงี้ยก็สตอร์มินาเยอะนะครับทําให้แบบวิ่งได้ทั้งเกมอ,ะอ่ะเราไม่จําเป็นต้องเปลี่ยนแบบบอนไปได้ออกอะไรอย่างเงี้ยถึงจะไม่มีสกิลเล่นท่านะครับแต่ก็เป็นตัวที่เลี้ยงบอลติดเท้าเกินค่าเลยนะครับเป็นอ่ะอ่ะเลี้ยงกับปุ๊บอ่ะจยให้เพื่อนต่อครับงไงเปิดเรียบร้อยคือเลี้ยงบอลติดเท้าเกินค่านะ่ะผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่เลี้ยงบอลดอีอ่ะอ่านี่ครับเดี๋ยวมาดูจังหวะเลี้ยงบอลอีกรอบครับอ่ะแยกกลับมาไปมาไปเลย ได้เวลาของนาแล้วปบปุ๊บโดนล้อมเยอะเกินครับต้องจ่ายให้เพื่อนครับแหมเปิดไปโอ้โหโดนเคลียถ้า <laughs> พูดถึงหน้าที่หลักของบานเบด้ใบนี้นะครับเป็นตัวทําเกมทางริมเส้นเนี่ยก็ทําได้ดีครับอะมามาความแข็งเว้ยแข็งกว่าเว้ยเปิดไปเรียบร้อยก็คือเปิดบอลจากริมเส้นก็เปิดดีนะครับถึงไม่มีพินพอยต์คอนเนี่ย ก็ผมมองว่าแบบเออก็เปิดไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีพลาดบ้างแหละเนาะเออมันก็ไม่ได้เปิด100เซนะครับมันก็มีพลาดบ้างนะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องความเร็วนะครับบ้านพีเท่ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นแต่ก็เร็วอ่ะคือไม่ได้เร็วเหมือนปีธรรมชาติแบบเร็วจี๊ดๆนะครับแต่ก็เร็วแบบถึงขั้นช้าเกินไปอะครับก็สามารถวิ่งฉีกวิ่งหนีศัตรูไปเปิดได้อยู่ครับอันนี้ครับมาดูจังหวะนี้ครับคือผมเล่นกับน้องน้องเังยบอกอะไรว่าตัวมันผิวไปไหนวะเนี่ เนี่ยครับเลี้ยงบอลดีเกินคาดมากๆครับเปิดแม่นด้วยครับในบางจังหวะนะครับจังหวะที่เปิดเข้าซองผู้รักษาประตูคือมันก็มีเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เอามาลงนะครับพอพูดถึงเรื่องจบสตอร์นะครับแต่ไม่ได้เป็นตัวที่ยิงแรงมากๆครับยิงแบบโอ้โหยิงแรงไปไหนทั้งม่วงทั้งยิงปกตินะครับอิงยิงม่วงไปยังลอยครับเตะไม่ทันครับนะครับคือยิงนอกกรอบก็สนุกครับยิงในกรอบก็รุนแรงนะครับ มาดูจงังหวะยิงไกลอีกรอบครับอ่าเลยเอาไปแล้วเดี๋ยวเปิดให้ลูกกกูก่อนโอ้โหโดนเคลียร์มาได้อืมหกิดกันอยู่อ่ขาขาฟูแย่งมาได้ยิงซ้ายไปยังทนสาวเข้าออเรียบร้อย <c oughs> คือยิงไกลโหดมากๆครับอ่าจะเข้าก็ไม่เข้ามันก็แล้วแต่ดวงล่ะครับแบบว่ายิงไกลรุนแรงมากๆจริงครับ เอาละครับสรุปความรู้สึกทั้งหมดนะครับเป็นปีกที่เก่งครับบาเ,วเ,วเ,เ์เดีปไอ้ล่างเนี่ยเป็นปีกที่เก่งมากๆและเป็นล่างเดียวที่สามารถเล่นปีกได้นะครับล่าปกติอะบาเ์เดตัวธรรมดาก็เล่นปีกได้ครับแต่ไอสไตล์จะเป็นวอล์กทูบล็อกแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นปีกสไตล์เป็นโพซิฟิกวิงเกอร์นะครับก็คือเล่นปีกได้ <c oughs> ได้อย่างเดียวนะครับเป็นบาเ,วเว์เดที่เล่นปีกนะครับแล้วก็ความรู้สึกเนี่ยคือเป็นตัวที่เก่งใช่ไหมอ่าบอกไปแล้วเป็นตัวที่เก่งนะครับแต่ว่า จะเล่นลําบากหน่อยหนึ่งเพราะว่าไม่มีสกิลเล่นท่าแบบตัดเข้าในอย่างเช่นดับเบิลทัหมากเซเทอร์อะไรเงี้ยคือ,อมันจะเลี้ยงกินเองยากหน่อยหนึ่งนะครับต้องดูตังหวะดีๆจริงๆอ่ะถ้าเรายิงไกลได้ก็ยิงถ้าเรามีตังหวะแค่เปิด่าก็เปิดนะครับแล้วครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับบานเมเดตัวนี้บ้างครับส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครเปิดหรอกใช่ไหมมันเป็นตัวเก่าไงเออเรา เก็บทองไว้เปิดตัวใหม่ๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมที่ผมเนี่ยที่เกลือบานเบด้มันเ,เ,เกิบทุกแผดอดะคือมันอยากได้งไงตอนแรกเราอะตั้งเป้าไว้ว่าประมาณสัก300ทอง3 0 0ร้อทองเนี่ยจะพอนะครับไปประมามาหัวร้อนนะครับลามไปพันแปดดีมันไม่ออกตัวสุดท้ายนะเออก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ